3ว่าที่ส.อบจ.ชลบุรีเขตบางละมุงค่ะ ขึ้นรถแห่ขอบคุณทุกคะแนนเสียงทั่วเมืองพัทยานะคะ โดยพร้อมเดินหน้าทำงานยกระดับชลบุรีมหานครของคนทุกเจน หลังรับรองผลการเลือกตั้งค่ะ นายสกลผลลูกอินหัวหน้ากลุ่มเรารักชลบุรีเขตอำเภอบางละมุง พร้อมด้วย 3 ว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีในเขต 1 ดร.วรพจน์พงษ์พาลี เขต 2 นายนครผลลูกอิน และเขต 9 นายสิทธิชัยอาจทรง ขึ้นรถนะคะเป็นขบวนรถแห่ขอบคุณประชาชนชาวเมืองพัทยาค่ะ ก็แห่กันไปทั่วเขตเมืองพัทยาเลยนะคะ ภายหลังจากที่ผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการปรากฏออกมาค่ะ ว่านายวิทยาคุณปลื้มกลุ่มเรารักชลบุรี ได้รับคะแนนจากพี่น้องชาวบางละมุง 42,060 คะแนน และได้รับชัยชนะเป็นว่าที่นายกอบจ.ชลบุรีต่ออีกหนึ่งสมัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่มเรารักชลบุรียังได้รับชัยชนะในส่วนของผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีถึง 6 เขตทำให้ทีมเรารักชลบุรีกวาดที่นั่งส.อบจ.ชลบุรีได้ถึง 6 ที่นั่งจาก 9 ที่นั่งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้สมัครได้ร่วมขบวนกล่าวขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และให้ความไว้วางใจ เลือกให้กลุ่มเรารักชลบุรีไปทำหน้าที่ Next Step ต่อยอดต่อเนื่องเพื่อเมืองชลบุรี ขับเคลื่อนนโยบาย 4D ยกระดับชลบุรี มหานครของคนทุกเจน โดยทั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าทางกกต.รับรองผลการเลือกตั้ง ทีมเรารักชลบุรีจะเดินหน้าทำงานตามนโยบายในตอนที่หาเสียงเลือกตั้ง และจะพัฒนาเมืองพัทยาในด้านต่างๆ ให้สมกับเมืองท่องเที่ยวระดับโลก และสมกับเมืองที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ